สวัสดีครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ควายครับ เป็นควายโคมแม่ลูกครับถือๆครับพี่น้องครับ แม่นี่นะครับอันนั้นลูกเพิ่นครับ ลูกจักเดือนครับ
ห้าเดือนนี่แหละ
ลูกห้าเดือนเป็นลูกเพศผู้นะครับ เด้อนี่ครับโคมนี่ครับ เปิดไว้สองหมื่นเก้าครับพี่น้องครับ สองหมื่นเก้าควายลูกแรก สองหมื่นเก้าครับแข้งขาใหญ่ดีครับ สนใจโทรหาน้องเพิ่นได้ครับ ต่อรองกันได้ครับสองหมื่นเก้าครับน่าเลี้ยงครับควายโคมนี่ครับ สดดีครับ ลูกแรกหรือลูกสองนี่ครับ ลูกแรกได้ครับพี่น้องครับ ลูกอ้วนอ้วนครับ เป็นลูกเพศผู้ครับ โอ้พอดีเลี้ยงครับโคมซำนี้ครับสองหมื่นเก้านะครับ เด้อ นี่ครับ ลูกลูกเพศผู้ครับ เชื่องครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้าครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับควายลูกแรกครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับว่าท่านได้เอาออกคอกเลยครับ ย่านเพิ่นเลียนหนีก่อนครับ สองหมื่นเก้าครับโคมนี้ครับแม่สูงประมาณร้อยเสาหาได้นะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ สนใจโทรหาน้องเพิ่นได้ครับ อยู่บ้านสว่างครับพี่น้องครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ น่าเลี้ยงครับโคมนี้ครับสดดีครับ สองหมื่นเก้าเด้อครับเด้อสนใจโทรมาครับ สายเขาแล้วครับ สวัสดีครับผม